เอื้อยมันคือมัก
มาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ กินลาบกุ้ง แซ่บๆ นำกัน
มึงเอาบักม่วงแผ่นมากินกับลาบกุ้ง
ฝีมือพ่อเฒ่า
เอาข่อยเอง
หวานกับคาวมาใส่กันดิ
หลังๆ พุ้น
กูเห็นมึงเอามาสับทุบข้าวเหนียวคั่วในกาดบัว บัว กูกำลังจะปอกกิน
อยากกินนะคะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแฮงบ่
ตอนนี้อีคุกกี้มันไปทำงานนะ เดี๋ยวมันมาซอยอีหลินมื้อนี้ มื้ออื่น
มันเฮ็ดงาน หยุดวันพุธ
เฮ็ดงานนะ
หยุดวันพุธ หยุด 2 อาทิตย์ หยุดทุกวันพุธ
เจ้านายว่าท่านเก่า
แซ่บแซ่บ
แล้วอยากอีกี่ออก
ฮะ
แล้วอยากอีกี่ออก แล้วมักแฮง เฮ็ดงานเก่ง
บ่เฒ่ากันมา
บ่เฒ่ากันมา ขาไข่บ่ไข่ ตุ้ยนุ้ย
แค่เราเตรียมเครื่องให้มัน ให้มันผัดแค่ก็ได้ คันเราบ่อยากยืน
บ่ผัดแค่ก็ยืนคือเก่า คนยืนส่ำกันเลย สองคนยืนส่ำกันเลย
มา มา
เอานี่ เอาให้อ้วน
มันถึงจะจ้างคนซอยสิ
จานน้อยๆ จังได๋
เอาอย่างนี้ไปข้างหลัง
แย่กันนะ
นี่ยัง
ด้านข้างน้อย แซ่บๆ พี่น้อง
น้อยๆ จังได๋
โอ้ย นี่นะมันจังแซ่บ
ด้านนิดเดียวนะพี่น้อง น้อยกว่าหลาน จำ
หน่อยอีหลี
อ๋อ ประจำคนหนึ่งเลย ซ้ำน้อยเดียวนี้ยัง
เอาแล้วก็ตั้งโต๊ะ
ประมาณซ้ำนี่แหละ ยาวไปหอดตั้ง
ตั้งโต๊ะ
สองโต๊ะ สามโต๊ะ
แบบว่าร้านมันแบบว่า มันบ่เลิกหั้นนะ แบบว่ามันยาวไป
แต่ว่าก็บ่ยาวปานใดดอก บ่ถึง ถึงหม่องอ่างด่างสวยเนาะ แต่มันแคบ
ประมาณนั้นแหละ
กูละเบื่อคนกินเบื้องซ้าย นี่อ้วนมันพี่
เอา มึงกินเบื้องขวาหรือเบื้องซ้าย
มันควรแล้ว
ขวากับซ้ายตำกันนะ ก็แปลกอยู่แห้งขวาไปกินซ้าย
ก็อีจืดมันจืดสาวตุ้ยว่าพ่อ
คอยก็เป็น
ดำนา ดำนาข้างซ้าย
แม่เฒ่าหาอยู่ แกะมันกะ
บ่กินบ่เอื้อ
นี่จงไว้เพิ่นน่ะ เราบ่ทันแล้ว อีดินก็บ่ทันแล้ว เหลือแต่ปลาหน่อยเดียว
เออ ลม
มันแดดอยู่หั่นเบิดมื้อ
ลมลุกขึ้นมาได้ยังไง
แฮงย่างมันกลนแฮงแดดนะ
มันดินใหม่เจ้าคือบ่เผา
มันหมัก
บ่บอก กินดิบก็ไหลไปสอง
นั่นแหละ บักดิน นั่นดินใหม่อะ เอามากินเนี่ย แดง
แซ่บ แซ่บอะ แต่มันต้องกรอบ
ๆ ดิบๆ อะ
สร้างคนไงมีใส่ใบกะเพรา
บ่มีฟิต
นี่ มึงเฮ็ดคือแบบบ้าเบาเท่า กินข้าวคำใหญ่
โอ้ คำใหญ่ว่ะ บ่ คำใหญ่บ่คักปานใด
กินคือแบบบ้าเบาเท่า มันจะแซ่บ
<laughs>
ฟังเสียงหย่ำดังปวดปวดเลย หวานกล้วยขี้หยา